ตอนที่ 20 เกมชิงบัลลังก์ของจ่าฝูง เสือน้อยเงยหน้ามอง เขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีเรื่องทำนองนี้สำหรับเสือน้อยที่เป็นพวกบ้ากำลัง ถ้าจะพูดถึงใครในห้องที่ชื่นชอบใช้ความรุนแรง คงไม่พ้นเขา หากแต่เขาเรียนรู้ที่จะเก็บงำประกาย ไม่ให้มันเด่นสะดุดตาก็เท่านั้น เพราะว่าไม้ที่เด่นเกินพงไพรย่อมต้องต้านทานรับแรงลมฝน หรือจะกล่าวได้อีกอย่างว่า อย่าเด่นจะเป็นภัย นั้นเหมาะกับเขานักแล เออ ก็พอตัวนะ เสือน้อยยิ้มตอบแบบกวนๆ คนรอบข้างสะดุ้ง บรรยากาศเริ่มระอุขึ้นมาทันที เสือน้อยลุกขึ้นยืน กูก็ได้ยินมาบ้างนะ ว่าพวกมึงไม่ชอบกู แต่ว่ากูก็อยู่ของกูเฉยๆ ไปหาเรื่องพวกมึงตอนไหนวะ เปรมตอบ แค่ไม่ชอบขี้หน้ามึงแค่นี้พอไหม ถ้าจะให้หาเหตุผลก็เป็นเพราะมึงขี้เก๊กอะอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ พวกเขาร้องเหมียวเหมียวยั่วอีกฝ่าย อีกฝ่ายไม่สนใจทั้งยังส่งยิ้มกลับคืนมาให้อีก และที่กูไม่ชอบที่สุด ก็คือเวลาที่มึงยิ้ม บอกตรงๆ เสือน้อยเลิกคิ้วข้างหนึ่งพูด แค่นี้ ภายในใจของเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าตนได้ทำผิดตรงไหน จึงตอบไปตามสัตย์จริง กูยิ้มให้พวกมึงก็ดีเท่าไหร่แล้ว ถ้าเอารองเท้าปา มันจะเป็นยังไงวะ พวกมึงบ้าหรือเปล่า เขาพยายามอธิบาย ถ้าปารองเท้าใส่พวกกู มึงก็คงได้เละคาตีนของพวกกูนี่แหละ น้ำเสียงดุดันของเปรมเริ่มดังขึ้น เละคาตีนพวกมึง เสือน้อยหัวเราะ ยังไม่ลองจะรู้ได้ไงวะ ว่าใครเป็นหมู่ใครเป็นจ่า เสือน้อยไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป เอาไงดีล่ะ จะเอาตรงนี้หรือที่ไหนดี พวกมึงเข้ามาพร้อมกันสองคนเลย กูต่อให้ เขาฉีกยิ้มสองมือกอดอก เพื่อนๆร่วมห้องก็สงสัย ไอ้หมอนี่มันไปเอาความกล้ามาจากไหน มันไปกินดีหมีหัวใจเสือมาหรืออย่างไร เสือน้อยตัดบท เอาแบบนี้ก็แล้วกัน พวกมึงไปเจอกันซอยข้างโรงเรียน เดี๋ยวเรียนเสร็จไปกันเลย เสือน้อยหันไปมองเพื่อนๆร่วมห้อง สองเด็กหนุ่มเมื่อได้ยินดังนั้นจึงโกรธเพราะคำว่า เข้ามาพร้อมกันสองคน นี่มันไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตานี่วา ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู ก่อนจะหันไปขู่ใส่เพื่อนร่วมห้อง ใครปากดีเอาไปฟ้องครู เจอกูแน่ วาสุเทพพูดจาข่มขู่ หลังจากได้เวลานัดหมายทั้งสองฝ่ายก็เดินตามกันมา ฝ่ายเพื่อนร่วมห้องที่อยากรู้อยากเห็น ก็ตามมาด้วยกันเกือบทั้งห้อง เสือน้อยได้บอกให้เพื่อนช่วยยืนกระจายกระจายตัวกัน เพื่อที่จะได้บังไม่ให้คนอื่นเห็นเหตุการณ์ เสือน้อยแสยะยิ้ม มาเลย เข้ามาพร้อมกันเลยพวกมึงอะ เขาบอกพวกมันตามตรง นี่มึงพูดเองนะ จากนั้นเปรมก็พุ่งปรีเข้าไปหาเสือน้อยก่อน แต่คาดไม่ถึงว่าจะถูกเสือน้อยถีบกระเด็นออกมา ส่วนทางด้านวาได้เตรียมจะเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ใบหน้า กลับถูกเสือน้อยเบี่ยงตัวหลบได้ทันท่วงที ก่อนจะถูกสับศอกย้อนกลับเข้าที่ลำตัวอีกฝ่าย วาสุเทพจุกจนเอามือกุมท้องไว้ เพราะตอนนี้ตัวเขาแทบจะสำรอกออกมา นี่มันเรี่ยวแรงราวกับควายชัดๆ มีคนบ่นขึ้น พอเปรมลุกขึ้นได้ก็เดินตั้งท่าเข้ามาหาเขาอย่างมีพอมีชั้นเชิงอยู่บ้าง แต่เสือน้อยก็กลับรุกเข้าหา ประดุจหมาป่ากระโจนใส่เหยื่อ เขาจับแขนที่เพิ่งออกหมัดมาของอีกฝ่ายกำไว้แน่น ก่อนจะปล่อยหมัดเสยเข้าที่ปลายคางทำเอาเลือดซึมออกจากจมูกและก็ปาก ทางด้านวาที่โดนสับศอกไว้ยังทันไม่หายดี เขาเจ็บจริงๆที่บริเวณชายโครงกระดูก เสือน้อยยังเตะข้อพับที่ขาขวาของอีกฝ่ายอย่างแรงจนร่วงลงไป ตัวเขาเองอารมณ์ไม่ดี และเขาก็ไม่เคยปราณีคู่ต่อสู้ จึงได้เตะเข้าชายโครงอีกฝั่งหนึ่งของวา พร้อมพูดเสียงดังขึ้นว่า ลุกขึ้นมา หนุ่มน้อย เดินวนรอทั้งสองฟื้นตัวอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่เห็นทำทีจะลุก ก็กระทืบซ้ำเข้าที่ท้อง ส่วนของเปรมเขาก็จับแขนของอีกฝ่ายขึ้นมา ดึงกระชากจนแขนหลุด เสือน้อยยังลืมกระทืบซ้ำจนอีกฝ่ายน่วมจนไม่รู้จะน่วมยังไงแล้ว ตั้งแต่ต้นจนจบดูเหมือนว่าเสือน้อยจะไม่เหนื่อยเลย ซึ่งบรรดาเพื่อนๆร่วมห้องจึงมองเขาด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น ส่วนทางด้านเสือน้อยนั้น เขาก็จงใจไม่เล่นงามบริเวณใบหน้า เพราะมันมีเหตุผลสำคัญคือ ใบหน้ามันปกปิดไม่ได้เพราะบอบช้ำมากเกินจนไป เพราะเดี๋ยวอีกฝ่ายหาทางลงไม่ได้ ก่อนจะก้มลงไปบีบปาก เอาไงดีนะ นี่จะไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ไหมนะ อุ๊ยถ้ามึงฟ้องก็คือไอ้ลูกแหงว้ายไอ้ลูกแหงไอ้ลูกแหงเขาได้พูดดักทางอีกฝ่ายไว้ และถ้าอีกฝ่ายทำอย่างนั้น ศักดิ์ศรีที่ได้สั่งสมมาก็คงจะมาลายหายหมด และคนก็จะเลิกคบพวกเขาอีกด้วย เสือน้อยก็ยิ้มหันไปมองเพื่อนเพื่อนรอบข้าง เห็นว่ามีบางคนไม่ชอบใจกู ไม่สู้เข้ามาทีเดียวเลยดีกว่าไหม มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานัดชกกันใหม่ เขายังไม่สาแก่ใจจริงๆ เพราะอีกฝ่ายมันกระจอกเกินไป อวดดีเกินไป จึงพยายามหาเหยื่อใหม่ๆ ก่อนชี้ไปที่เพื่อนร่วมกลุ่มของไอ้สองตัวนี้ มึงน่ะ ไอ้สาม เอาไหม เข้ามาเลยก็กล้าหน่อยสิวะเพื่อน เสือน้อยโบกมือเชื้อเชิญพร้อมทำสีหน้าดูถูก เมื่ออยู่ท่ามกลางสายตาเพื่อนๆ ย่อมทำเอาเด็กหนุ่มทำหน้าไม่ถูก จึงเกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาทันที วางกระเป๋าก่อนพุ่งเข้าใส่ พยายามที่จะลากให้อีกฝ่ายลงนอนปลุกปล้ำบนพื้นให้จงได้ แต่ดันถูกเข่าของเสือน้อยกระทุ่งเข้าที่ท้องน้อย จนลอยตัวขึ้นมาเล็กน้อย สามทนไม่ไหวจึงสำรอกออกมาทันที หลังจากรออีกฝ่ายอ้วกเสร็จ เสือน้อยก็เตะเข้าน่องอย่างแรง จนอีกฝ่ายร้องโหยหวน และยังไม่ลืมแถมให้อีกสองคนที่อยู่ตรงนั้นด้วย ใครฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องครู เป็นลูกหมาบอกบอก เสือน้อยมองสามคนนั้น และหันไปมองเพื่อนๆ ของสามคนก่อนบอกว่า ต่อไปนี้ ใครข่มขู่ไถตังเพื่อน โดนกูแน่ ใครโดนแกล้งมาบอกได้เลย เดี๋ยวไอ้เสือน้อยคนนี้ปกป้องเอง เสือน้อยไม่ลืมซื้อใจเพื่อนในห้องที่ถูกแกล้งมาหลายสัปดาห์ ตัวเขาได้ตบอกสัญญาบอกเป็นมั่นเป็นเหมาะ ก่อนจะพาเพื่อนๆร่วมกลุ่มเดินจากไป และปล่อยให้ทั้งเจ้าสามคนนอนจมกองอ้วกอยู่ตรงนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เสือน้อยที่ไม่เคยกลัวการมีเรื่อง ก็มาเรียนปกติ กลับกลายเป็นทั้งสามที่กลัวหัวหด และยังเจ็บไปทั้งตัว จึงได้อ้างพ่ออ้างแม่บอกไม่สบายขอลาป่วย สายตาของบรรดาเพื่อนๆที่จับจ้องเสือน้อยตอนนี้ แปรเปลี่ยนเป็นความเคารพยำเกรงอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะพวกผู้ชายที่นับถือบูชาการใช้กำลัง ยิ่งแล้วยิ่งใหญ่ กลุ่มทั้งกลุ่มของเปรมและวาก็สลายตัวกระจัดกระจาย สมชายหลังจากเห็นเสือน้อยที่ต่อยเพื่อนร่วมห้องสามคนเสร็จก็เดินจากไป จึงอดนึกถึงคำของเพื่อนอย่างไอ้เข้มที่พูดไว้ไม่ได้ ในวันนั้น เข้มพูดว่า นี่ มึงรู้มะ ที่โรงเรียนเก่าของกู ทั้งผู้ครู รวมไปถึงพระครู และเพื่อนโรงเรียน รู้จักไอ้เสือแม่งแทบทุกคน พระครูที่โรงเรียนบอกประโยคหนึ่งที่จำขึ้นใจกูได้เลย แค่มันไม่ไปหาเรื่องใคร ก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว และอีกประโยคหนึ่ง อยู่ๆกันไป เดี๋ยวก็รู้เองแหละ แต่เตือนพวกเองก่อนนะ อย่าไปหาเรื่องมันจะดีที่สุด เขาจึงโทรไปหาไอ้เข้มถามเรื่องเกี่ยวกับเสือน้อยในทันที และพอเข้มได้รู้ข่าวก็หัวเราะร่าดูไม่ยีระ แถมยังไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม สมชายพยายามชวนถามโน่นนี่ แต่เข้มก็ตอบส่ง สิงหา วันนี้มึงว่าพวกมันจะมาเรียนหรือเปล่า เอส ถ้ามันมาไหวก็แปลกแล้ว ต่าย แล้วถ้ามันไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ขึ้นมาจะทำยังไง เสือน้อยสามรุมหนึ่ง มึงคิดว่ายังไงอะไหนจะเรื่องไถตังเพื่อนอีก แกล้งเพื่อนอีก วัวสันหลังวะทำได้แค่รอโดนเชือดเท่านั้น สี่คนครุ่นคิด สมชาย แล้วพวกมันกลับมาเรียนจะทำยังไงกับพวกมัน เสือน้อย ต่างคนต่างอยู่ หรือไม่ก็ดูท่าทีของมันก่อน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของเสือน้อยในตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ทันทีที่ลงครับ และถ้าชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ให้เพื่อนๆของคุณสำหรับตอนต่อไปสามารถคลิกที่วิดีโอที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ